อสุขีมันเสมอมันเครือเก่าเครือใหม่มาบ่ได้เขาไถคนปลูกยางสิไปไส
เขาสิไปรถแหม
คือบ่ไปเพิ่ม
ไปเอิ้นจังได
ไปเพิ่ม
บ่เขาบ่เอิ้นเพิ่มดอกปอบกินซีนมึง
เพิ่มอะไร
เพิ่มอะไรอ่ะ
ลดราคา
หัวให้เราเนี่ยหัวให้เราเนี่ย
เกี่ยวเขามองนี้ก็จังหัวกันเลย นางโศกอาจจะได้ห้องพี่น้อง เออ ล่อสิได้ขึ้นฉาก สภาพแต่ละคน
ต้องละเกิด
เราต้องทำตามกฎ เราต้องทำตามสคริปต์ มียายพวงตีนเปิ้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชวนกันบ่
บ่เล่นสนุก
<laughs> ยายตองอู
สวัสดีค่ะ
พร้อมกับผู้ติดตาม
บริการคอย
บริการของตองอูเอาอยู่ร่วมกันจังซี่แหละพี่น้องถือว่ามื้อนี้ปากบ่ได้ไอบ่ดังมื้อนี้ถือว่าคลิปนี้ อยู่เบื้องหลังกับการแสดงออกไปข้างนอกเสียงเพลงกระดัง
บ่ได้ยินเสียง
คันเฮาออกไปย่านมันมีปัญหา
เขาส่งมาแล้วเบรกอีหยังเบรกแล้วเข้าโชว์หมายถึงอะไร
เบรกแล้วเข้าโชว์เดี๋ยวเด้อขอยกระเบิงก่อนเพลงหยังล่ะ เดี๋ยวเบิ่งคลิปก่อนพี่น้องนี่ล่ะคลิป อันนี้นุกเกอร์กับเสียงอีสานใช่ไหมนุกเกอร์เสียงอีสานแอนอรดีใช่ปะ
อันนี้เกี่ยวคอดอรอแฟนนี่
เกี่ยวข้อดออันบัวหลวงหรือยัง โอ้พี่หัวพี่แล้ว ศิลปินเสียงอีสานกล่าวลาแฟนคลับ ก่อนกลับ ศิลปินจากเสียงอีสานบอสโจ ฝากผลงานมิตรภาพ โอ้มันฮอดพี่แล้วตัวนี้ เกี่ยวข้อดอ ต้องเบิ่งคลิปพี่น้องต้องเบิ่งคลิปเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณ 4 ทุ่ม 42เออเกี่ยวข้อดอแล้วก็ศิลปินเสียงอีสานกล่าวลาแฟนคลับ กล่าวลาก่อนกลับ เขาสิลงเลยเนี่ย ต่อไปเป็นนี่เป็นช่วงของขมอสิคืนแล้ว
เอาแล้วคือไปรถ
หลังจากแวบๆจบ ตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมตลกสาวน้อย จบช่วงพ่อยุทธ ส่งเข้าเปิดตัวพระเอกนั่นแหละใกล้แล้วเด้พี่น้อง ใกล้สิได้อันนั้นแล้ว ขอโทษขออภัยเป็นบางเทื่อคันเสียงชัด หรือว่าเสียงเพลงรบกวนหู ไม่ยายจื้นกะสิเอาลงคลิป ในช่องยายจื้นลำเพลิน Official นั่งอยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง นั่งอยู่นำกัน อยู่ในห้องแม่ยายจื้น ข้าวแลงบ่ทันกินอยู่ ได้ยินข่าวว่ามีเนื้อมื้อนี้ซ้อเราใจดี ซื้อเนื้อมาให้ ก็สิได้ซอยจุ เดี๋ยวสิเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> ซองหยังตองอู
ซองมันก็ของ
<laughs>
ย่านมันออกมาเล่นน้ำ ย่านมันออกกล้อง
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไลฟ์สด นกน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เสียงอีสานมาเยี่ยมมายาม พี่น้องก็ได้ฮะ พี่น้องก็ได้เห็นแล้วศิลปิน ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์กับพี่น้องทางเสียงอีสานอยู่ ไปจังไดมาจังไดมันคาเพลงอยู่พี่น้องคันเอาเพลงก็ย่านเพลงเขามา เอาเดี๋ยวแม่จื้น ก็สิพาไปเบิ่ง สิพาไป เห็นบ่ว่าสิเป็นหางเครื่อง หรือว่าสิเป็นศิลปินมื้อนี้มาหลาย บางเทื่อเฮาก็เกรงใจเพิ่นเด้ ไปคุยไปจาไปเว้าหยังเกรงใจเพิ่นเนาะจักสิว่าจั่งใด บ้านเคยอยู่อู่เคยนอน เฮาก็ต้องเกรงใจเฮาออกมาจากเพิ่นแล้ว ช่วงนี้บ่มีเพลง เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมยามถามข่าวเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดนี้ยายจื้นสิพาเลาะ ช่วง นี้ ไปดีเบ้าอีก
โอ้ยโน่สวัสดีครับ
ครับไปดีไปดีน้องไฟ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ ครับผู้ติดตามครับผม ครับ อันคือได้ยินข่าวว่ามีน้ำดื่ม
มีอยู่ครับ
เดี๋ยวสิไปหา ครับ ครับผมเดี๋ยวยายจื้นสิพาเลาะ เตรียมแล้วพี่น้องเตรียมรอถ้าเตยแล้วจักหน่อยก็เตยแล้ว สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคน จ้า เบิ่งดูพี่น้อง มันเป็นธรรมดาเด้ เดี๋ยวมีจืดสิพาเลาะ ผู้ดูแลชุด ผู้ดูแลชุด ผู้ ให้ความสวยงามกับแดน เอ้า บางแรกคือเต็มเอเล่อยู่เนี่ย ไปใช้เบิร์ดมาเนี่ยคือเป็นไม่ได้ เจ็บไป700วินาทีสุดท้ายแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่องซ้อนกันช่องซ้อนกัน
มาเลยเสียงเมียงแก
มาซิ่งเนี่ย
ว่าเกือบพอจบทีหลอกก่อน
โอ้โห มาเป็นทางเสือดาว บ่แม่นตัวนี้โอ้ไทยยูทูบบ่นี่ มาแน่กล้อง
มันบ่ได้กดนะ
บ่ได้กด
ฮะ
เจ้ากดอัดเนี่ย
กดระบอก
บอกว่าแล้วไหลแล้วคนอ้วนอะไร อันนี้ก็ไล่บ่ค่อยนะตาซื่อๆก็ไล่ ถ้าเดี๋ยวว่า
น้องบอลปาน มีคนถามข่าวมาก บอกว่า ทำแต่งาน ไม่ได้ดูแลตัวเอง แม่นว่า
บ่ได้เบิ่งบัตรประชาชน
เบิดอายุ
ประชาชนเบิดอายุ เบิดตั้งแต่วันที่5 กันยา
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยข้าเหตุแต่งาน เพื่ออยากให้ผลงานออกมา
แม่รักหนูนะ
เพื่อออกมา เอาออกมาให้พี่น้องได้เห็นผลงาน
แม่รักหนูนะ
แม่รักหนูนะ
คำบอกไม่ใช่นก เป็นคอนเซปต์แล้วแม่รักหนูนะ
แต่เสียงหัวเสียงหัวเฮ็ดได้บ่เสียงหัว
บอกคือ
แต่ก็นะฟังแม่นะฟังแม่นะ
ปิดไว้นะกลัวมันเห็นนะ
เดี๋ยวไปยืนผ้าเลาะพี่น้องไปยืนผ้าเลาะ โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว ทีมงานเสียงอีสานก็จะได้กลับแล้ว
ตามหาคำว่าให้หนูด่วนเร็วๆเขาหามเลยเร็ว
เดี๋ยว
แต่หนูจะหาชุดให้เร็ว
น้ำหาขมอดกันพี่น้อง เดี๋ยวน้ำหาขมอดกันพี่น้อง
แสดงว่าการออกบ้านของสาวเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยกัน แม่ครับ วันที่11
ต่อมาสถานที่มันมีโอกาสได้พอกัน
แม่เห็นไอ้มอดบ่ เพราะว่าครูเขาจะจัดคิวให้ จ้ะจ้ะ ใส่นอกบ่นี่ เดี๋ยวนำหาขมอดก่อนพี่น้อง ไอ้มอด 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 ไป ไป เพิ่นสิจ่ายคิวขึ้น จ่ายคิวขึ้นเร็วๆ
อะไรนะ
เพิ่นสิจ่ายคิวขึ้น ไอ้วิ่งว่าวอ่ะ
จ่ายคิวขึ้น
เออ จ่ายคิววิ่งว่าวนี่แหละ หลังจากตัวนี้แล้ว
เอา เปลี่ยนติ
เอามันเวลาดิ เห็นแล้วพี่น้อง
โอ้ เพิ่นเปลี่ยนแม่นบ่
เออ เออ
เปลี่ยนคิว
มันสามารถที่จะสับเปลี่ยนได้
เอาเหรอ
เออ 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 เพราะว่าเวลา
อันนั้นเฮาอยู่ไสบัดนี้
อันไหน
เรื่องปิดน่ะ
เอ้า เจ้าไว้ใส่ในห้องบ่แม่นบ่ ไปเอามา โอ้ย
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กับโปรเจกต์นี้นะครับ ดีใจเป็นอย่างยิ่งกับสโลแกนรางวัลเพลินแพง สาวน้อยเพชรแพงพร้อมครับ นะครับ ทีมงานเสียงอีสาน กราบขอบคุณกับทุกไมค์หัวใจทุกดวงที่มอบให้เรา ทั้งสองคณะทั้งสองทีมงาน เราไม่ขอลืมพระคุณ โดยเท่ากัน
เอาช่วงให้นะ ช่วงให้พอผู้อาวุโสนี่ ขอบคุณพี่ขอบคุณบอกพวก
เป็นตัวแทนนะ เสียงอีสานคุณแม่เรา
พี่น้อง เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
นะ คุณแม่ได้เลย
มาแล้ว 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 คุย
พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพี่จากน้อง
เดี๋ยวรอเลย ใกล้แล้ว
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อย่าไปไหนเด้อ ตาม
แฟนคลับของเสียงอีสาน
ตามหาหมอมนต์
นี่
แหละ แล้วต่อไปก็จะเป็นลักษณะสวรรค์ ประมาณ 3 ปี 4 ปีก็เป็น
ฮอดช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้อง ช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงสุดท้ายแล้ว กะสิเหลือแต่เฮาเนาะ
ในงานตัวแทนสาวน้อยคือกัน หาสิ่งหนึ่งที่ใดที่ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นลูกผู้หลาน มีโอกาสได้ต้อนรับอีแม่ ต้อนรับอีพ่อ ต้อนรับอีงาน หาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่อง
บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ
ขออภัยเด้อ ขออภัยนะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังก่อสร้าง กำลังสร้าง กำลังแปลง ขออภัยหม่องอยู่หม่องเซา ถ้าบ่สะดวกเรื่องอาหารการกินสมมติตัวถึง ก็ขออภัยเด้อ ทีมงานเสียงอีสาน
อันนี้ใช่ร้านบี้จีรา แต่ว่า
ครับ ไปลาพี่ลาน้องนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทีมงานเสียงอีสานเดินทางปลอดภัยกันแล้วกันนะคะ
ครับ ปกติ
ลาเอ้ย เพิ่นว่าผู้อยู่ให้มีชัย ผู้ไปให้มีสอบ ฝนตกมาให้ได้ยอดนก ถ้าลงไปหกแล้วบ่ได้หวกก็ได้ปู บ่ได้ปูก็ได้แก่ซะ เอาโอ้ย บ่อยากได้อยู่นี่นะ เป็นนอน
เอาสวัสดีพ่อไส้
ขอบคุณใจหา ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่หน่อย
ผมก็ยิ้ม ผมยิ้มตลอด ผมยิ้มตลอด
งานนี้เป็นไงครับ ตามที่บอกแล้ว แม่นกพาลูกพาหลานมายามหาผู้บอสประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาแล้ว
แม่นครับ
ว่าเนี่ยเขาหาบอกแล้วเรียกว่าสร้างเหยียบ
สร้างเหยียบ
อ่ะ น้องแป้ง น้องแป้ง สวัสดีทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL หน่อย จ้า จ้า สิเมือแล้วบ่
เมือแล้วค่ะ มื้ออื่นมีไลฟ์ต่อค่ะ
อ๋อ จ้า คันบ่ติดทางโทรไลน์ยายจื้นก็สิไปหาอยู่เด้อ จ้า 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 เอา คิดฮอดบ้านเคยอยู่ อู่เคยนอน ยายจื้นสิไปหาอยู่ เบิ่งก่อนว่ามื้ออื่นมันสิเป็นจังได ยังบอกบ่ถืก คันเห็นก็คือไปเนาะ จ้า เดินทางปลอดภัยน้องแป้ง จ้า บ๊ายบาย จ้า อ่ะ ทุกคนเดินทางปลอดภัยจ้า จ้า เดินทางปลอดภัยจ้า อ่ะ ฮะ จ้า จ้า
มีแฮงอยู่ ดูแลสุขภาพ
จ้า จ้า เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง เอาจั่งพ้อกันอีกคลิปต่อไป สิเป็นคลิปนี้นะพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม โชคดีมีความสุข เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณ สวัสดีจ้า